สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าไก่หนุ่มนะที่เหลือของ พี เอฟ เนี่ยสามตัวมันขึ้นเป็นหนุ่มไวขนาดไหนแล้วเหตุผลที่ทำไม พี เอฟ ถึงรีบจับมันก็ไปครอบสุ่มนะฮะ มันมี มันมีเหตุการณ์นะที่เคยบอกมาตลอดนะครับว่าของ พี เอฟ มันเป็นเพราะอะไรนะที่ต้องรีบจับไปขังสุ่มเตอ จับไปครอบสุ่มตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ต้องรีบ เอาพวกนี้เข้าล้าวก่อนครับเพราะว่า ขึ้นไปกวนไก่เลี้ยงข้างบนนะ แล้วก็จะทำอะไรไม่สะดวกนะครับ เย็นๆมาก็จะ วุ่นวายนิดนึงดู <laughs> ตอนนี้เหลือประมาณแค่นี้แล้วครับ ไก่นะฮะก็แบ่ง เอฟ ซี ไปค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้นี่ แล้วเราก็ ก็จะกำลังเริ่มที่จะเดินหน้าทำสายต่างชาตินะครับแต่ต้องบอกว่า ทำไม่เยอะนะครับทำไม่เยอะ ทำแค่พอได้ใช้งานนะฮะ แล้วก็ ทำแค่พอได้ใช้งานที่ที่ของเราเองนะครับแล้วก็จะจะมีแบ่งปันให้ เอฟ ซี บ้างนะครับตัวที่ตัวที่ ตัวที่ดูแล้วมันโอเคกว่าที่จะใช้งานอยู่ในฟาร์มเราก็จะส่งแบ่งปันให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เอาไปใช้งานกันบ้างนะครับผม ก็จะมีหลายๆ หลายๆรูปแบบหลายๆสไตล์นะครับที่ ไม่ใช่มีหลายๆรูปแบบเราก็จะมีรูปแบบที่เรากำลังจะสรรสร้างทำขึ้นมานะครับผมเออว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็มาดู เด็กๆกินข้าวกันก่อน ก็ไก่หนุ่ม พี เอฟ นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ประมาณ สองสามวันที่แล้วอ่ะ ปล่อยฝูงนะครับก็ยังวิ่ง อยู่กับฝูงเนี่ยเป็น ลูกไก่อยู่เลย นะเออเป็นไก่เล็กวิ่งกระดองกระเด้งกระดองกระเด้งกระดองกระเด้งนะครับไม่ได้มี ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเป็นไก่หนุ่มเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่ได้ มีอาการจะแบบขึ้นหยิ่งขึ้นฝูงเลยนะฮะ แต่พอผ่านไปได้ สักสองวันแล้ว แล้วเขาเกิดอาการแบบประมาณว่าน่าจะแย่งตัวเมียกันนะ แล้วก็ทะเลาะกันเออแล้วเขาก็ทะเลาะกันนะครับพี่เอฟก็เลยต้อง จับมาแยก นะแยกอยู่ อยู่ใครอยู่มันนะครับเพื่อ เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เรา ที่เราเผลอเลอที่เราแบบไม่ว่างไม่อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าที่เราแบบไม่เห็นนะ ดีว่าวันนั้นเห็นครับเขาเขาทะเลาะกันเราก็เลยจับมา จับมาขังเดี่ยวทันนะครับคือไปห้ามทับทันเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับเป็นสีเทานะเป็นสีเทาเป็นลูกเหนือพยัคฆ์ตัวสุดท้ายแล้ว พอดีตอนแรกมี เอฟ ซี ขอแบ่งไปนะครับแล้วเขาเปลี่ยนใจไม่เอานะพี่เอฟก็เลยโอเคโล่งอกไปนะตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็จะอยู่กันยาวๆนะครับกับตัวสีเทาตัวนี้นะมาดูกัน อันนี้มาใส่ล็อกไว้นะครับยังไม่ได้ทำล็อกให้เขาอยู่เนาะเลี้ยงมาฝาก ล็อกแม่ไก่ไปก่อนนะครับ นี่ครับตัวสีเทานี่นะฮะตอนนี้ช่างนั้นยังยังผอมอยู่นะครับยังผอมอยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่สองกิโลพอดีเลย คือถ้าของพีเอฟเนี่ยลอยมาสองกิโลพอดีเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบชื่นใจเลยครับเพราะว่าไก่หนุ่มตัวที่แล้วใครจำได้บ้างที่พีเอฟขังล็อกไว้อะ อ่ะแล้วเกิดใครตามพีเอฟทั้งในนี้และใน TikTok จะเห็นว่า พอขังเลี้ยงไว้สักอาทิตย์สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับของเขาเริ่มจากกิโลเก้านะตัวนั้นนะเริ่มจากกิโลเก้าแล้วเขาขึ้นมาเป็น สองกิโลสี่นะครับพอเราจะเริ่ม พอเราจะเริ่มดูดูแววเขาเนี่ย นะมาขังไว้ได้สักเดือนหนึ่งนะครับออกกำลังกายกินเอาอาหารอะไรแล้วเนี่ยสักประมาณเดือนหนึ่งเขาขึ้นจากสองกิโลเก้ามาเป็นสองกิโลสี่นะแต่ตัวเนี้ยพอพี่เอฟจับมาตอนเนี้ยมันอยู่ที่สองกิโลเกือบขีดนะต้องบอกว่าสองกิโลเกือบขีดตอนนี้น่าจะสองกิโลขีดไปแล้วแหละ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้ำหนักเต็มที่เนี่ยสองกิโลสี่เนี่ยสบายสบายอยู่แล้วครับตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้มาสวยเลยนะฮะแล้ววันที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคือแบบ หลังล้วนๆนะฮะเออไทยหลังล้วนๆเลยครับตัวนี้นะก็ ก็สวยดีนะครับสีเทาๆก็เราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นเทาแดงนะไม่ใช่เทาทอง เป็นลูกเหนือพยัคฆ์ตัวสุดท้ายเพราะว่าแม่เขาเป็นสีเทา นะครับแม่เขาเป็นเป็นแบบว่า ถาสายมาจากอีสานนะครับแบบเทาสกลพัฒนามาจากอีสานเนาะโครงสร้างก็จะดี รอยจะใหญ่นะครับผม แต่ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เราเอาไปเขาไปอยู่แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะก็เลย ประมาณว่ากินได้เฉพาะอาหารที่เราให้ครับเช้ากับเย็นเนาะไม่ได้เดินหากินทั้งวันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนตอนแรกมาเนี่ยแต่โครงสร้างเล็กของพี่จะติดประมาณอย่างเงี้ยแรกๆก็จะชินแล้วจับมาใหม่จะโครงสร้างเล็กครับแต่พอเรามาเลี้ยง พอเลี้ยงจน เต็มหนุ่มเนี่ยจะอยู่ประมาณสองสี่สองห้านะครับแต่พอเข้าลูกสิบเอ็ด สิบสองเดือนเนี่ยคือลูกอายุเรียกว่าเป็นไก่ลูกอายุแซมนะเขาจะขึ้นประมาณแซมแรกอาจจะเป็นสองโลหก สองโลเจ็ด นะพอลูกถ่ายจะไปสองแปด สองเก้าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นรอยกลางๆเนาะ ก็เป็นรอยที่ใช้งานได้ทั่วๆไปครับตัวนี้ก็อ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเริ่ม ก็ง่ายๆครับก็คือหนึ่งขังก็คือแบบว่า แยกเขาเลี้ยงอยู่ล็อกใครล็อกมันประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้เขาเบาๆแบบที่เขาไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่ามีบาดแผลนะครับออกกำลังกายเขาแล้วก็ให้กิน ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกข้าวโพดปกติเลยกินข้าวเปลือกข้าวโพดแต่เน้นที่ข้าวเปลือกนะครับเพราะว่าจะเริ่มให้เขาเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะเสริมด้วยถั่ว นะพวกนี้จะเสริมด้วยถั่วนะครับ เช้าก็แล้วแต่เลยครับถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาสมบูรณ์เยอะๆก็สิบห้าเม็ดนะครับสิบเม็ด เริ่มตั้งแต่ที่ประมาณสิบเม็ดนะครับ สิบเม็ดสิบห้าเม็ดแล้วแต่กำลังที่เราจะให้เขากินเข้าไปนะครับเช้าประมาณนี้เช้าก็สิบหรือสิบห้านะครับเย็นก็สิบหรือสิบห้าประมาณนี้นะ ก็จะมี สามตัวครับทั้งหมดจะมีอยู่สามตัวนะสองตัวที่ที่ยังพอแบบจับเล่นได้นะครับอีกตัวหนึ่งตัวที่สามเนี่ยเป็นหัวไก่เป็นหัวฝูงครับแต่ค่อนข้างโคตรเปรียวเลย นะเดี๋ยวมาดูตัวที่สองอันนี้คือตัวที่เขาทะเลาะกันนะ ตัวสีเทากับตัวเนี้ยเขาทะเลาะกันแล้วก็เลยจับมาขังแยกเดี่ยวไว้นะครับขังแยกล็อกใครล็อกมันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่ม เริ่มนั่นแหละอย่างที่บอกให้เขาขยายโครงสร้างขยายเนื้ออะไรเงี้ยก็ขึ้นอีกสักประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับแต่พี่ต้องเน้นอยู่ประมาณที่สี่ขีดนะ มาดูอย่างตัวนี้เอ่อเจ้าตัวเทาเนี่ยจับมาขึ้นที่สองกิโลเนาะสองกิโลสองกิโลหนึ่ง นะครับตัวนี้จับมาโลเก้าครับ เนี่ยโลก็แต่ตอนเล็กเขาเขาสมบูรณ์พีเอฟกะเขาลอยใหญ่แน่นอนแต่พอดีคราวนี้พอหมามากวนผู้พีเอฟก็เลยต้องย้ายเข้าไปอยู่ในล้าวที่แบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเห็นไหมเขาจะค่อนข้างติดเปรียวกันเนาะ ตัวนี้มาที่โลเก้านะครับเท่ากับตัวหนุ่มงวดที่แล้วที่โลเก้าแล้วขึ้นไปจนถึงสองโลสี่เกือบสองโลห้านะครับ อ่ะตัวนี้โลเก้าฮะคู่ทะเลาะกันเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม เลี้ยงให้คุ้นแล้วก็จะเริ่มให้กินถั่วเริ่มออกกำลังกายเบาๆนะครับให้ขึ้นอีกสักสี่ ตัวนี้อาจจะอัดให้ได้สักสี่หรือห้าขีดนะครับผมจะให้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสองโลสี่ สองโลห้าได้นะครับ นี่สีสวยครับสีสวยแต่ ก็อย่างว่าก็ต้องเก็บไว้ครับเพราะว่าเป็นไก่ที่ค่อนข้างที่จะ รอยเล็กชุดนี้คือชุดที่พีเอฟแบ่งหัวไก่ไปสองตัวนะครับเออชุดที่แบ่งให้ เอฟ ซี ไปเมื่อคลิป คลิปเมื่อสัก โอ้นานแล้วแหละนะแบ่งไปให้ เอฟ ซี รุ่นนี้เดี๋ยวต้องลองทักทาย เอฟ ซี ไปนะครับว่าที่แบ่งไปเป็นยังไงบ้างนะครับแบ่งหัวไก่ออกไปสองตัวน่าจะรอยใหญ่อยู่ นะอ่ะ ครับแล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งน่าจะถ่ายแล้วเปรียวมากตัวนั้นก็ขึ้นที่สองกิโลเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เปรียวมากครับเปรียวจัดเลย นะครับ ก็จับขึ้นมาที่สองกิโลเหมือนกันสองกิโลเหมือนกันตัวนี้เป็นตัว ตัวคุมสองตัวที่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทะเลาะกับใครครับเนี่ยโคตรเปรียวเลยตัวนี้จับมาเนี่ยตอนนี้สองกิโลฮะ เพราะฉะนั้น พี เอฟ ลุ้นสองกิโลห้า ลุ้นสองกิโลห้าแน่นอนครับแต่สอง สองสามสองสองน้ำหนักประมาณสองกิโลสาม สองกิโลสี่เนี่ยได้อยู่แล้วนะ ก็จะค่อนข้างเปรียวแต่ก็จะจะดู ดูขึงขังกว่ากว่าตัวอื่นหน่อยนะครับสีก็จะเข้มๆนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องทำให้คุ้นก่อนครับก็จับเล่นจับก็ไม่มีอะไรมากครับก็จับเล่น ซ้อมมือครับ จับซ้อมมือไปก่อนนะครับให้คุ้นนะให้ไม่กระตักแล้วก็กินถั่วกินข้าวเปลือกกินหูไม่หัวอาหารนี่รุ่นนี้ไม่หัวอาหารละก็จะเป็นข้าวเปลือกครับข้าวเปลือกแล้วก็ มีข้าวโพดปนๆหน่อยเพราะว่าเขามาจากฝูงเขายังกินข้าวโพดด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นถั่วลิสงครับก็เช้าเต็มที่ประมาณสิบห้าเม็ดอะฟันทรงไปเลยว่าเช้าสิบห้าเม็ดนะครับเย็นสิบห้าเม็ดกินสองมื้อก็วันตกสามสิบเม็ดนะ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณเดือนถึงสองเดือนก็ ก็น่าจะได้ ได้เห็นเห็นความแตกเปลี่ยนแปลงของ ไม่ว่าจะเป็นขนนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้ามเนื้อนะครับและโครงสร้างเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ประมาณเราจะเอามาดูแลเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะแต่เราจะดูประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเราจะถึงจะเห็นว่าเขาจะอยู่ตัวนะครับ พีเอฟเลยต้องจับมาตั้งแต่ อายุเนี่ยตอนนี้ยังน้อยนะครับประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนนิดๆนะครับอายุนะก็ยังถามว่ายังเป็นไก่ น้อยไหมก็ยังเป็นไก่น้อยครับเพราะว่าหางยังไม่สุดเลยนะครับหางกระลวยเนี่ยยังไม่สุดปีกก็ยังเหลืออีกข้างละเส้นสองเส้นอะไรประมาณนี้แต่ แต่จะ แต่ของพีเอฟเนี่ยก็จะประมาณรุ่นนี้เขาจะเริ่มทะเลาะกันในฝูงนะครับถ้าเกิดเรามีฝูงเนี่ย เขาเขาอยู่ในฝูงเนี่ยเขาก็จะเริ่มทะเลาะกันแล้วพอเริ่มทะเลาะกันคราวนี้เราก็จะต้อง จับมาดูแลนะครับแบบใกล้ชิดเพราะว่าถ้าเกิดเรายังปล่อยให้เขาอยู่ในฝูงเนี่ยมันจะเกิดการเสียหายได้นะครับบางตัวอาจจะอาจจะป่วยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาทะเลาะกันหนักๆเนี่ยมันอาจจะป่วยแล้วก็ เราจะเสียของได้นะแล้วมันจะอยู่ที่แบบว่ากล้ามเนื้อกระดูกอะไรเนี่ยยังไม่แข็งแรงนะครับเราก็จะเอามาบำรุงคือถ้าเกิดเป็นของที่อื่นพี่ไม่รู้เขาอาจจะสมบูรณ์แข็งแรงปล่อยธรรมชาติไง นะปล่อยอยู่ธรรมชาติวิ่งที่กว้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสมบูรณ์แข็งแรงคุ้ยปวกจะได้รับโปรตงโปรตีนของเขาไงคุ้ยกินปวกกินไส้เดือนกินแมลงวิ่งจับตั๊กแตนหน้านี้ไก่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าพวกหนอนแมลงตั๊กแตนมันเยอะ นะแต่ของพีเอฟเนี่ยมันมีหมามีงูมีตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองอะไรมันมากวน นะต้องพูดถึงตอนที่ยังไม่ได้เอาเจ้าลีโอมานะครับผม ก็จะมากวนเยอะไงเราก็เลยต้องเอาเข้ามาอยู่ในล็อกที่ค่อนข้าง กว้างนิดนึงเป็นแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าจะกว้างมาก ช่วงแรกไก่จะสมบูรณ์ครับเพราะว่าพื้นที่มันเพิ่งเอาไก่มาอยู่ใหม่เขาก็จะคุ้ยเขี่ยกิน สักระยะหนึ่งอะของที่มัน ที่มันโดนไก่กินเนี่ยมันจะโตไม่ทันเพราะไก่มันกินทุกวันไงมันก็จะโตไม่ทันพวกหนอนพวกไส้เดือนมันก็จะยังออกมาไม่ทันครับ ไก่ก็จะเริ่มไม่มีไม่มีอาหารธรรมชาติกินเพราะฉะนั้นไก่ก็จะเริ่มนอนรอเราสิคราวนี้ก็รอเรามาให้ข้าวตอนเช้าเพราะจะทำให้ไก่ขี้เกียจและกล้ามเนื้อ ร่างกายจิตประสาทจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่ารอ รอเดี๋ยวพ่อก็เอาข้าวให้กินอ่ะเดี๋ยวเจ้าของเอาข้าวให้กินพอข้าวให้กินเสร็จอิ่มนอนนอนรอรอกินตอนเย็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยเนี่ยมันจะวิ่งไล่จับตั๊กแตนวิ่งไล่จับผีเสื้ออ่าแล้วก็ คุ้ยเขี่ยหาไส้เดือนกินอะไรประมาณนี้ไก่ข้างนอกที่เขาปล่อยก็จะสมบูรณ์จะขนเงาจะสวยจะ ดูดูสง่าแข็งแรงอะ นะครับของเราก็เลยจะได้กลายเป็นรีบๆแบบนี้พอตัวรีบๆเสร็จปุ๊บ แต่เขาก็จะอยู่ในฝูงของเขาไงเขาก็จะเริ่มเขาก็จะเริ่ม เริ่มทะเลาะกันเองในฝูงเราก็ต้องจับ มาขัง พอจับเราก็ต้องจะเริ่มจับมาดูแลจับมาดูแลเองก็ต้องมาบำรุงกินถั่วกินอะไรเพื่อให้ขนให้กล้ามเนื้อให้กระดูกเขาแข็งแรงพัฒนาขึ้นนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึงนะครับจับมันตอนหก เจ็ดเดือนเนี่ยหกถึงเจ็ดเดือนเนี่ยก็ดูแลอีกไปอีกสามเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมาดูแลให้น้ำหนักตัวขึ้นนะครับให้โครงสร้างขยายใหญ่ขึ้นนะก็จะทำให้เขา เขาแบบว่าแข็งแรงสมบูรณ์เต็มไก่ได้ได้ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวคอยมาติดตามดูนะครับพัฒนาการสามตัวนี้นะครับว่าหนึ่งคุ้นไหม <laughs> ตอนนี้ไม่โคตรเปรียวอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งเขาจะคุ้นไหมนะครับสองขนจะเริ่มเงางามสวยขึ้นไหมขนจะสวยขึ้นไหมแล้วก็โครงสร้างจะขยายใหญ่ขนาดไหนนะครับจากตัวสีเทาเนี่ยอยู่ที่สองกิโลตอนนี้นะครับตัวที่สองอยู่ที่โลเก้านะครับตัวที่สามอยู่ที่สองกิโลนะฮะดูซิว่าพีเอฟจะเอาขึ้นมาให้ได้สักสองกิโลสามขีดหรือสองกิโลสี่ขีดหรือเปล่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่จะพยายามนะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟไปละ บ๊ายบาย